Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมซ่านเองนะครับแล้วกับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเทคนิคการแต่งปืน QQ9 นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าปืน QQ9 ทุกคนเป็นปืนที่โอ้โหสุดยอดมากเลยผมอยู่ยงคงกระพันมากๆเลยนะครับผมเป็นปืนที่แบบว่ามือใหม่ก็เล่นได้ดีนะครับผมมือเก่าก็เล่นได้โอ้โหสุดยอดเลยนะทุกคนเพราะเป็นปืนที่นิ่งรัว damage คงที่นะครับผมนะโอ้โหดีมากๆเลยยิงไกลนี่คือแบบ นิ่งมากนะครับผม damage อยู่ต่ำๆประมาณอยู่ที่ 20 หน่วยหรือประมาณ 10 กว่านะครับผมระยะไกลนะทุกคนนะแต่ถ้าระยะกลางใกล้เนี่ยก็จะแรงขึ้นมาตามลำดับนะครับผม บอกเลยว่าปืนมันโคตรสุดโคตรเอาเลยนะครับผมสำหรับ Q9 มือใหม่เล่นได้ง่ายมากเลยนะครับผมเป็นปืนที่นิ่งมากก็เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปผมว่ามันจะนิ่งขนาดไหนบอกเลยพูดไม่เวอร์เลยนะทุกคนนิ่งแบบนิ่งจริงอ่ะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมได้มีตู้ตัวละครมาใหม่เองนะครับผมเป็นตัวละคร Legendary เองนะครับผม นี่มาแล้วเดินมาแล้วนะผมนี่โหเฟี้ยวจัดนะทุกคนนี่โห นี่ไงเฟี้ยวจัดทุกคนตัวละครผู้หญิง Legendary นั่นเองนะผมบอกเลยว่าสุดยอดสุดเท่เลยนะทุกคนนี่โหฉากเปิดตัวโคตรโคตรหนา โหนี่ซูมมาให้แล้วนะผมดูข้างหลังก็จะพกเป็นตัวของมีดกับ อะไรสักอย่างหนึ่งผมวงกลมวงกลมเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหเป็นตัวละคร Legend ที่สวยมากเลยนะครับผม บอกเลยเท่มากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็มาคู่กับปืนนะครับผม SH 0405 หรือซองควงเองนะครับผม ซองควงระดับ Legendary เอาสิโคตรเอาเรื่องทุกคนซองควง Legendary โอ้โหเกือบไปเป้า ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของระเบิด Sticky Bomb นั่นเองนะครับผมนี่ลายสวยมากทุกคนน่าจะเป็นแบบว่าโน้ตเพลงผมลายตรงแถวระเบิดนะทุกคนนะ แล้วก็มีตัวของ wingsuit เองนะครับผมนี่เป็นขาวทองแล้วก็มีสีม่วงๆแซมเอานะครับผม ต่อไปเป็นตัวของรูปอวตารเองนะครับผมรูปอวตารระดับ Legendary เลยนะครับต่อไปเป็นตัวของ skin ฮอนเองนะผมนี่โหก็จะคล้ายๆ wingsuit เลยนะผมจะมีสีม่วงตรงข้างหน้านะครับผมแล้วก็จะเป็นขาวทองนะครับผม ต่อไปเป็นตัวของ skin ปืน AK117 นี่เองนะผมโอ้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะผมสำหรับ skin 117นะครับชิ้นต่อไปเป็นตัวของดาบคาตานะเองนะผมนี่เดี๋ยวคาตานะผมดูในรูปนึกว่าคาตานะ มีสั้น <laughs> โอ้โหเหมือนเอาทุกคนดูทรงแบบในรูปเนี่ย ดูเหมือนทรงคาตานะมากเลยนะครับผมแต่พอมาปุ๊บโอ้โหมันคือมีดคาตานะที่ ย่นขนาดลงมานะครับผมโอ้โหน่ารักจัดอะทุกคน ต่อไปนะครับเป็นตัวของนี่เลยนะครับผม calling card นะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นตัวของธาตุเองครับธาตุนี่มาแล้วโอ้โห ร้องเพลงโชว์เอาฮะ นั่นนึกว่าจะร้องเพลงโอ้โหควงโชว์ไปหนึ่งทีเกินไปเปล่าก็ใครที่อยากได้นะผม skin ตัวละครระดับ legend เท่ๆนะผมก็สามารถมาจัดกันได้นะผมเริ่มต้น 20 CP เท่านั้นนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับและใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม หน้าของแต่งปืนเลยนะครับผมนะ ก็มาดูหน้า loadout ปืนมาเลยนะครับผมนะก็นี้เลยนะผม skin ตัวของปืน QQ9 นะครับผมนี่น้องหมาป่าสุดหล่อเท่ทุกคน ก็มาดูของแต่งปืนกันเลยนะครับผมอันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็ช่วยเพิ่มระยะ damage นะครับชิ้นต่อไปนะผมคือตัวลำกล้องปืน RTC Recon Take Long นั่นเองนะผมจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มระยะ damage นะผมแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับชิ้นต่อไปคือตัวไม่ติดพานท้ายนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้ทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งเนี่ยไวขึ้นนะครับผม ชิ้นต่อไปคือตัว OWC Laser Tactical นั่นเองนะครับก็ตัวนี้ผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับและอย่างสุดท้ายเนาะเป็น magazine เองเนาะเป็น 45 round Extended Mag นะครับผมก็จะเพิ่มกระสุนประมาณ15 นั้นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของแต่งปืน QQ9 นะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งที่เล่นได้ง่ายเล่นได้ดีมากเลยนะครับผมโหแต่งแค่นี้ทุกคนคือแบบใส่ของยาวแค่ชิ้นเดียวนะครับผมไม่ก็ไม่ยาวมากนะผมระยะกลางนะทุกคนนะแต่บอกเลยว่าเล่นจริงๆเนี่ยปืนนิ่งมากเลยนะผมไม่ว่าจะแต่งแบบไหนนะทุกคน ก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะผมว่าปืนจะสุดขนาดไหนนะทุกคนนะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ไปกัน มาทุกคนเราเข้ามาในเกมมันแล้วนะครับผมได้เป็นดาวตัวซัมมินเอนะครับผมนะทุกคนมาจังหวะนี้วิ่งไปเลยปุ๊บจะมีตัวโผล่มาหรือเปล่าไหนโผล่มาดิเอาแล้วตายหนึ่งไปไม่ก็ตายสองไปนะผมจังหวะนี้โอ้โห Q9 โคตรเอาเรื่องเก็บสามเลยละกันอุ้ยเกือบได้สี่โอ้โหมาหลังเฉย โอ้โหโดนเข้าหลังเฉยเลยว่ะทุกคนเกินไปเปล่าโอ้โหมาจังหวะนี้เฉดไปแล้วนะครับผม มีตัวหรือเปล่าข้างบนนี้เหมือนจะไม่มีโหโล่งเลยว่ะทุกคนจังหวะนี้มาแล้วหนึ่งตายไปโผล่มาอีกไหมโอ้โหไม่มีโล่งเอ้ยข้างบนไม่ใช่นี่หว่าตาฝาดโอ้โหเห็นคอนเทนเนอร์เป็นคนเฉยนี่ไงตัวเมื่อกี้เลยนี่ว่าเอ้ยแป๊บนึง reload ก่อนกระสุนจะหมดไหนวะเฮ้ยถ้าจะยิงรอขนาดนั้นตายก็ได้วะโอ้โห ถ้าจะยิงกดมาตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้ากันนะทุกคนโอ้โหเกือบไปเป้ามาไอ้ตายหนึ่งไป โผล่มาอีกเปล่าอยู่ไหนเอ้ยเอ้ย แม่ว่าเมื่อกี้นี่ไงตายสองโอ้โหเพื่อนเราเพื่อนกันยิงกันทำไมโอ้โหเมื่อกี้กระสุนลอยมาจากไกลเลยเพื่อนโอ้โหยิงกันเองได้แล้วล่าสุดเกิดปุยมุ้ย ไปเลยนะผมจังหวะนี้ Q9 ต้องเชิญแล้วอยู่ไหนวะโผล่มาดิเฮ้ยไม่ทันว่ะทุกคนโดนเลยวะเนี่ย M10 โอ้โหเหลือเชื่อ ไปเลยปาเธอไม้ไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ปาด้วยเกาะเพชรโอ้โหเก็บหนึ่งไปเก็บสองไปขอสามเลยได้ไหมเขาหลบไปไหนวะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเลยละกันนะครับผมมามีตัวเปล่าไม่มีโอ้โหโล่งเชียร์เอ้ยเอ้ามาจากไหนอะโอ้โห วิ่งตามขึ้นมาโอ้โหเหลือเชื่อแล้วผมไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยเมื่อกี้โอ้โหงงเหมือนกันนะเนี่ยมาอยู่ไหนโล่งทางนี้ขึ้นบนอีกละกันเดี๋ยวเช็คก่อนปึ๊บปึ๊บเอ้ยนี่ไงตัวหนึ่งเอาดิตายหนึ่งตรงนี้มีไหมไม่มีโอเค มาอยู่ไหนอีก ที่ไหนวะ ไม่มีไม่โผล่โล่งจัดโอ้โหวิ่งสวนมาอย่างนี้แล้วทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นวะตอนไปส่องโอ้โหเลยเชื่อ โอ้โหวิ่งสวนขนาดนั้นลูกซองถ้าไม่ตายก็แปลกแล้วแหละทุกคน นี่ไงทะลุสโมกไปหนึ่งทีไม่หรือเปล่าไม่หรือเปล่าไม่มีโล่งเขาน่าจะไปจุดใหม่กันแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะวิ่งไปเลยเราวิ่งเข้าหลังไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ ไหนวะเอ้ยนี่ไงตัวหนึ่งตายหนึ่ง ไม่เป้าไม่เป้าไม่มีโอ้โหเกิดหน้าน่าจะเกิดหน้าแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะ อยู่ไหนวะเฮ้ยเอ้ยเอ้าโอ้โหหลังก็มีนี่ว่าอะไรวะเนี่ยเขาอ้อมหลังมาคนหนึ่งไม่ทันได้สังเกตโอ้โหกำลังแบบมุ่งไปทางข้างหน้าอย่างเดียวเลยไม่แบบไม่คิดว่าข้างหลังจะบานี่ไงตาหนึ่งไปไม่ดิตาสองไปไม่ดิแป๊บหนึ่ง reload ก่อนใจเย็นใจเย็นมีปลาเธอไม้กอดปุ๊บมา เฮ้ยมีตัวโดนเอาดิโดนไปดิไม่เป้าไม่เป้าช็อกกะซี่ไปช็อตมันเก็บกี่ตัวแล้ววะตรงนี้โคตรเอาโคตรสุดอะทุกคนเฮ้อ Q9 มาเอาเรื่องเกินบางทีอะ ไป Predator ลงเลยจังหวะนี้เน้นเน้นคิวหนึ่งก็เอา จังหวะนี้กี่คิวก็เอาแล้วแหละเกือบติดหลังคาด้วยซ้ำเมื่อกี้ครับผมเหลือเชื่อ ไปเลยจังหวะนี้มาแล้วอยู่ไหนวะไม่มีเอ้ยข้างบนเมื่อกี้แวบๆไปไหนแล้วเอาหายอ๋อนี่ไง ดูดิคือปืนมันโคตรนิ่งนะครับคนโอ้โหบอกเลยยิงระยะไกลๆเดือดสบายมากเลยนะผมเพราะปืนมันนิ่งมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวของปืน QQ9 นะครับผม ไปเลยจังหวะนี้วิ่งไป อยู่ไหนวะล่างไม่มีให้ล่างเพื่อเกิดแปลว่าเกิดบนแน่นอน100 เปอร์ มาปึ๊บเอาดิตายหนึ่งไปเอ้ยมีอีกตัวเอาดิโอ้โห ถ้าผมรอดก็แปลกแล้วแหละเมื่อกี้โดนเหล็กทั้งนั้นไม่มีโดนคนเลย โอ้โหโดนเหล็กหมดเลยแต่เหล็กแทบขาดแล้วทุกคนเมื่อกี้เป็นรูเลยเหล็กอ่ะ ไปเลยนะผมโอ้โหแล้วเกิดอย่างไกลทุกคนดูเกิดดิโอ้โหวิ่งข้ามโลกนะทุกคนจังหวะนี้วิ่งยาวโอ้ยวิ่งสวนลูกซองอ๋อวิ่งสวนก็ตายไปดิมาปาเธอไม้ไปก่อนตรงนี้มีตัวเอาหลังมา หลังมาเฉยเพื่อนยิงมันนี่โอ้โหหลังมาเฉยไม่มีใครดูหลัง ไปเลยจังหวะนี้ฉีดยาไปมาอยู่ไหนเอ่ยในจุดไม่มีน่าเกินไหนวะน่าจะบนนะทุกคนเราวิ่งไถบนเลยนะผมเอาอยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวลบพิเตอร์ก่อนยังรอดอยู่โดน assist มาโผล่ปันดิเฮ้ยตรงนี้มีตัวเอาดิเอาดิโอ้โห ไม่ตายวะเฮ้ย วิ่งมาตอนสไลด์อยู่เอ้ย <laughs> วิ่งมาตอน reload อยู่ไม่ใช่สไลด์วิ่งมาตอน reload อยู่โอ้โหคือเปล่ามาตาซามาแล้วอยู่ไหนอ้าวเมื่อกี้ไปไหนแล้วนี่ไงอยู่นี่เอาดิเอาดิโอ้โหเพื่อนเอาปืนไฟมาเผาตัดหน้าเลยอย่างนี้ได้ด้วยหรอเพื่อนไปเปล่า มาโผล่มาสิเนี่ยตัวนึงโดน assist อีกแล้วอะไรกันครับเนี่ยมาอยู่ไหนเอ่ยอู้เดี๋ยวหลังเข้าอยู่ไหนวะข้างบนเหรอ นะผมไม่อ๋อนี่ไง ตอนแรกไม่เห็นตัวกลมกลืนไปกับพื้นหลังเชียโอ้โหคนนึกว่าหายไปไหน มาข้างบนไม่มีมีเปล่าไม่มีโอเค มาผมโดดลงล่างเลยละกันนะครับผมจังหวะนี้ไม่มีเอ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่งตาย ไม่หรือเปล่าไม่หรือเปล่าเอ้ยวิ่งสวยแล้วเอาซีก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150-62ครับผม ก็บอกเลยว่าตัวของปืน Q9 ทุกคนเป็นปืนที่เล่นดีเล่นง่ายนะครับผมสำหรับตัวของปืน Q9 นะครับผมนะมือใหม่ก็เล่นได้นะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นปืนที่โคตรนิ่งทุกคนยิงไกลคือสบายมากเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมใครอยากผมดับปืนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะดูโอ้โหคือบอกเลยว่า Q9 เนี่ย โคตรสุดโคตรเอานะทุกคนนิ่งแบบนิ่งจริงอ่ะนิ่งกับคอไดอ่ะทุกคน โอ้โหคอไดนั่นก็นิ่งเกินนะคือมันนิ่งมากผมยิงไกลโคตรดีนะคนเดี๋ยวไปดูคิวของผมกันดีกว่านะครับผมก็ได้คิวไปทั้งหมด23 คิวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล